สวัสดีครับ ซื้อข้าวเดี๋ยวออกกองวันนี้ออกกองหกโมงครึ่ง เอ้ยออกจากเรียนหกโมงครึ่ง ไม่ได้เอากล้องใหญ่ไปนี่กล้องโทรศัพท์ทั้งหมดในคลิปนี้ สแกนหน้าก่อนห้องเรียน ไปฮะ สายฮะสายแล้ว ครูมาแล้วนะครับครูมาแล้ว เราเพิ่งถึงนะฮะ Good morning ครับ
กี่โมงแล้ว
<laughs>
ถ่ายไปเฉยๆใช่ไหมไม่ได้ทำลงอะไรใช่ไหม
YouTube จริง
ทั้งวัน หนึ่งวัน
ครับ
กองซ้อนกอง
อินเสิร์ตครับ อินเสิร์ตใช่ นี่นะฮะเขากำลังกำลังจะไปเคลียร์กับเด็กนะฮะ กำลังจะไปเคลียร์กับเด็ก
โคตรน่าถ่ายเลย
กำลังจะไปเคลียร์กับเด็กเฮ้ยไอ้น้องอย่ามองกล้องนะลูกอย่ามองกล้อง
Is a กุ้งแต่ is a ปลาหมึก
ย้อนแสงครับพี่
แต่ย้อนอยู่แล้ว
กินชาเขียวนะครับระหว่างออกกองเราจะดูเราจะไปถ่ายเด็กเล่นพละ
แต่แอบอู้นะคะตอนนี้ ไม่เห็น
โอ้ย นี่มีสนามบาสด้วย เฮ้ยดูดีดูดีไม่เคยเข้ามา ดูดี
พัดยังไม่ได้
ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะผู้กำกับครับผู้กำกับ ผู้กำกับครับ ตากล้องหายไปแล้วฮะ ผู้กำกับครับผู้กำกับเครียดผู้กำกับเครียด ผู้กำกับ นี่ครับเขากำลังขึ้นไปตรงนั้น
แล้วตอนนี้เขาก็ไปทำงานกันแล้วแต่เราก็ต้องวิ่งตาม
ใช่ ไปขึ้นไป
กำลังหาผมแดงสามสีให้
กินกินหมดแล้วนะฮะตอนนี้
มากมันโซลึกมากรูปสามพันกว่ารูปอะ
ช็อกโกแลตมิวพักกองนะครับพักกอง หน้างาน กับตากล้องมือหนึ่ง เอ๊ ไปไปไปถ่าย vlog ถ่าย vlog สวัสดีครับ
เรายังไม่เปิดรายการเลยนะจริงๆแล้ว
ผมเปิดตั้งแต่ผมผมเปิดตั้งแต่ก่อนขึ้นห้องหมวดแล้ว
จริงเหรอ
ไปไอจีไปไอจี
ใช่
ไม่อยากแปะด้วยอ่ะ
เวลาจะไปไหนอะนะ
ไม่รู้ค่ะ ซุปซ่าเฮ้ยนี่ไง
ตื้อ
ไอ้กล้อง
ตื้อตื้อตื้อ
มันไม่น่ามีใบนี้เลยเนาะ
นี่คือตากล้องโนหนึ่งนะฮะกำลังถ่ายเด็กเล่นวอลเลย์นะครับ
อยากเล่นอ่ะ
นี่คนที่อยากเล่น นี่อาจารย์เขา อาจารย์
เนี่ยตอนลาพี่ได้ถือตัวนี้ เออ
แล้วมันต้องขยับอะขยับเป็นจังหวะไหมแล้วมันแค่ขยับ
เป็นจังหวะ ก็แบบประมาณเนี้ย มันมันจะมีมันมีโน้ตไว้ไหม
นักฟุตบอลทีมชาติ โอลิมปิก ปิก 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 เย้ นี่นี่เจอของเล่นใหม่ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อ ถ้าเราหนีกันเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตื้อดื้อตื้อดื้อเสียงดังหน่อยนะฮะ น้องเสียงดัง เฮ้ยเฮ้ยพังพัง
ไม่น่านอน น้องสมุดทุกที่ต้องน่านอนด้วยวะ
อืมใช่
ทำไมต้องสมุดทุกที่ต้องน่าล่ะ
นี่ถ่ายงานครับ ถ่ายงานครับถ่ายงาน
มันเป็นกลิ่นไอ
แม่แปะจริงเหรอครับ
ไอจี
ตองแมนแซดแมนค่ะ แตะแตะ
นี่ ตื้อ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 